มาเบิ่งป้าบัวศรีลาวขายกะหล่ำกับสวนอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มีตลาดนัด ตลาดนัดวันเสาร์ ก็มีลูกค้ามาหลายเป็นพิเศษ ก็ออกไปหลายชุดแล้วค่ะ มาเลือกซื้อเอาเลย มื้อนี้เอาจักหัวละยาย ถ่ายวิดีโอพร้อมค่ะ
หกหัว เจ็ดหัว
เอาเจ็ดหัวเลยบ่
เออ
โอ้ มื้อนี้ขายไปจักรอบล่ะ
รอบแรก
บ่ อุ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆ ตัวนี้ สิเอาไปจั่งใดเนาะ หกเจ็ดหัวไปขายต่อบ่
ไปกิน
เอาไปกิน
ไปทำบุญ
อ๋อ ผักสดๆ จากสวนเลยค่ะ ทั้งกรอบทั้งหวาน การันตีได้
บ่เน้นยาเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นอันห่างยาไว้ดนก่อนเพิ่นสิเก็บขาย โอ้ย ถึงสิมียา เวลาเฮาไปกิน เฮาก็ไปล้างอยู่คือเก่า
เพราะว่าบ่เน้นยา
บ่เน้นยา เพราะว่าเพิ่นปล่อยยาดนแล้ว ก่อนเพิ่นสิเก็บขาย โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆ มีแต่หัวใหญ่ๆ กรอบๆ พุ้นน่ะ
ว่าสิแถมหัวหน่อยมันก็บ่มีหน่อยดอก มีแต่บัก 2 โล
แกะออกหลาย
มีแต่รุ่นนี้เลย
มันบ่งาม
แต่รุ่น 3 โลขึ้นเลยค่ะ
2 โล
2 โลขึ้นบ่ อันนี้เป็นแหนงกะหล่ำ เป็นลูกกะหล่ำที่เพิ่นตัดออกนี่ค่ะ อันนี้ก็เก็บขายได้นี่ เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บค่ะ นี่
แค่แยะก็เต้นแค่แยะตัว
หิ้วไปแล้ว ส่งลูกค้า ป้าบัวศรีบอกว่ามื้อนี้เพิ่งขายได้ชุดแรกว่าซั่น อาทิตย์ก่อนน่ะ เข้าหลาย โอ้ บ่แม่น เว้าผิด เสาร์ก่อนน่ะ ลูกค้าสิเข้าหลายกว่านี้ นี่ เสาร์นี้เป็นลูกค้าบ่ค่อยมีค่ะ ตลาดนัดก็บ่ค่อยมีคน เบิ่งออนซอนแฮงค่ะ กะหล่ำเพิ่น สิขายได้อยู่อีกดนอยู่ค่ะ เวลายามกลางเว็นจั่งซี้ก็มีคนมาซื้อเพิ่นอยู่ มาซื้อกับสวนเลย ขายได้ตลอดค่ะ งามแฮงค่ะ เบิ่งออนซอนกะหล่ำเพิ่น หัวใหญ่หวานกรอบ หัวนี่บ่แม่นประมาณ 3 โลพุ้นบ่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ กรอบ กรอบเลย ใหญ่แฮงค่ะ บ่มีไผปลูกได้งามส่ำลาวเด้ในบ้าน ไปเบิ่งสวนใดก็บ่คือสวนป้าบัวศรี มีแต่งามๆ ค่ะ เฮ็ดหยังนั่น เอาแหนงกะหล่ำบ่คะ เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บเด้
เอาหัวมันสองหัว
มาเก็บเอาแหนงกะหล่ำไปผัดน้ำมันหอย เก็บเอาเลยค่ะ พุ้นนะ อุ้ย กรอบใหญ่ ไปผัดน้ำมันหอยบ่คะ เอาไปลวกก็แซ่บเด้เนาะ นี่ อันนี้ใหญ่ๆ นี่แหม เนี่ย ถ้าแม่นปล่อยไว้มันก็สิเป็น เออ มันใหญ่โพด ถ้าแม่นปล่อยไว้จั่งซี้ มันสิเป็นหัวขอดหัวเขาเด้นี่ เห็นของหลานเพิ่นปล่อยไว้ มันก็ขอดหัวเขาคือเก่า เป็นหัวให้กินคือเก่า
มาเถิด มาเอาให้เด้อ ไม่สั่งไว้
ได้ตัดอีกแล้ว เอาสองหัวใหญ่ๆ ว่าซั่น เอาแหนงกะหล่ำนำ เออ ลูกค้าต้องเลือกเองค่ะ อยากได้หัวใด ซี้เอาเลย แม่ค้าตัดให้
เออ แม่ค้าสิตัดให้ อันนี้เพิ่นว่ามันบ่แน่นนี่
เอาอันมันแน่นนะเนาะ มันก็มีแน่นบ่
เลือกเบิ่ง เลือกเบิ่ง ไอ้กะหล่ำหม่องนี้สิเป็นที่เพิ่นลงก่อน ก็สิหัวใหญ่กว่ากันค่ะ
กินไอ้ เมื่อวานก็กินไอ้อันนั้น
แน่นบ่ตัวนี้
เมื่อวานได้เดินซื้อไปกินอิหยังก็ปลา
เอาไปเฮ็ดจั่งใดคะ เอาไปนึ่งปลาบ่
เมื่อวานเพิ่นอันนึ่งปลาแล้วก็กินไปซักกัน มื้อนี้สิเอาไปเฮ็ดส้ม
อ๋อ ไปคั้นส้มใส่ผักหอม
คั้นละเด้มื้อคืนนี่ จักสิแซ่บบ่แซ่บเด้ คนบ่เคยคั้น คั้นให้ผัวกินซื่อๆ ผัวอยาก
คั้นส้มผักกะหล่ำใส่ผักหอมแซ่บเด้ แซ่บคือเก่า คั้นให้ผัวกินว่าติ ฝั่งทางนี้ที่เพิ่นปลูกก่อนนะคะ เพิ่นก็เก็บขายก่อน
ก่อนมันก็ได้งามก่อน
เออ มันงามก่อน แต่ว่าทางนี้ก็พอขายเลยเด้ แต่ว่าเพิ่นหันเอาเป็นหม่องเป็นหม่องไปก่อนค่ะ ทางนี้ก็หัวใหญ่คักแล้วนี่ เนี่ย พุ้นนะ ข้อยก็ว่ามันพอขายแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เอาทางนี้ก่อนขาย พุ้นนะ โอ้ งามแฮงค่ะ สวนกะหล่ำป้าบัวศรี สวนผักข้างบ้านค่ะ งามทุกปีของลาวอีหลี เบิ่งยามใดก็มีความสุข เบิ่งสวนผักค่ะ ก็สิมีลูกค้าแวะเวียนมาเรื่อยๆ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ พุ้น ทางพุ้นก็ตัดเอาเองก็มี <laughs> ถอนเอาเอง บรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้อง จันทบุรีมื้อนี้อากาศเย็นสบาย บ่ถึงกับหนาวแฮงค่ะ ยามเช้าจั่งซี้ก็มาชมสวนผักของป้าบัวศรี มีความสุขดีค่ะ